ความเห็นแล้วเขามองว่าเป็นการหมิ่น
อ๋อ
ซึ่งมันก็ไร้สาระเพราะว่าเขาเวลาเขาใช้การประเมินอย่างเงี้ยเขาก็ใช้นักวิชาการฝั่งเขา
ไม่ใช่เป็นการหมิ่น หรือละเมิดอำนาจศาลใดๆทั้งสิ้น ถ้าวันนั้นผมมีการยุยงให้เพื่อนไปทุบทำลายทรัพย์สินในตัวศาลนั้นผมถือว่าเป็นการละเมิดและก็เป็นการลิดรอน
นะครับล่าสุดนะครับเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์กุข่าวนะครับเรื่องการอัปมงคลกล่าวหาว่ามีการสมรรคตจากสมศักดิ์เจียมเทียสกุลเครือข่ายปรากฏว่าเป็นของพรรคส้ม นะครับตอนนี้ถูกกวาดล้างถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะ แกนนำม็อบกำลังทยอยเข้าคุกคดีคงค้างเดิมก็โดนซ้ำซ้ำซ้ำ นะม็อบฝั่งเสื้อส้มอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากผู้ที่อยู่บงการอยู่เบื้องหลังตอนนี้โดนไป ทุกชุดทุกดอกทุกเม็ด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็น <coughs> ประเด็น นะครับที่เกี่ยวข้อง กับนะครับม็อบว่าง่าย นะครับโดยเฉพาะรุ้งนะที่ยังคงกล้าออกมาพูดนะครับ <coughs> หลังจากที่มีการโดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม นะครับในขณะที่เอมมี่ นะครับก็มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับในมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลังจากที่มีการแต่งเพลงไบรท์นะครับชินวัตรปรากฏว่าศาลจังสั่งจำคุกเป็นเวลาสี่เดือน ประเด็นที่สำคัญก็คือไม้ยังกล้าเอขอไปฮะรุ้งยังกล้าพูดนะบอกว่าจะเดินหน้าเรื่องของข้อเรียกร้องสามประการในนั้นก็รวมถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
ความเห็นแล้วเขามองว่าเป็นการหมิ่น
อ๋อ
ซึ่งมันก็ไร้สาระเพราะว่าเขาเวลาเขาใช้การประเมินอย่างเงี้ยเขาก็ใช้นักวิชาการฝั่งเขา ก็จะค่อนข้างขวาจัดเลย
อืม ครับ
ผมว่า อ่าเรามาถึงจุดไหนจุดที่ ใช่อาจจะมองว่าเขายัง ปราณีกับเราหรือเปล่าในการไม่ประหัตประหารเราไม่ เรายังไม่โดนอุ้มหาย
ครับ
สังคมเริ่มเห็นแล้วว่ามามันมันไม่มีมาตรฐานแล้ว
และในส่วนของเพื่อนที่เข้าไปอยู่ในนั้นเคยพูดอะไรกันบ้างฮะ
ก็ จริงๆก็ ทุกวัน ก็คุยกันเรื่องเรื่องการเมืองด้วยแต่ว่าการผ่านไปแต่ละวันอย่างผมก็ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือกันเยอะก็จะคุยเรื่องแบบบทความต่างๆอย่างเพนกวินก็จะเป็นในแง่ประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้
อ่าฮะอ๋อ
ไผ่ก็จะชวนกันออกกำลังกาย
อ๋อครับ
วิ่งวนรอบห้องแต่ว่า ทิศทางการเมืองยังไงผมก็คิดว่า ปีนี้เราจะ พยายาม ทำให้พลเอกประยุทธ์ และคณะออกให้ได้ ครับผมเป้าหมายหลัก คิดว่าคงต้องเก็บชัยชนะแรกให้ได้ก่อนให้มันเป็น นามธรรม ให้มันจากนามธรรมเป็นรูปธรรมที่ จับต้องได้ครับผม
มันเซ็นมันเซ็นรับเลยก็ส่งฟ้องเลย
ครับผม
อ๋อ
สิ่งที่ผมนะครับและเพื่อนนะครับไปชุมนุมที่บริเวณหน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานั้น พวกเราไม่มีเจตนาที่จะไปลดทอนอำนาจและบทบาทของศาลแม้แต่นิดเดียว การกระทำของพวกเรานะครับพวกผมแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยรับผิดชอบในการกระทำตัวเองได้เสมอ แต่สิ่ง ที่ผมพูดออกไปนั้นที่ศาลกล่าวหาว่าเป็นการหมิ่นเนี่ย ผมขอยืนยันตรงนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่เป็นการหมิ่น หรือละเมิดอำนาจศาลใดๆทั้งสิ้น ถ้าวันนั้นผมมีการยุยงให้เพื่อนไปทุบทำลายทรัพย์สินในตัวศาลนั้นผมถือว่าเป็นการละเมิดและก็เป็นการลิดรอนสิทธิ์ของศาลแต่วันนั้นผมไปเพื่อที่จะให้ข้อคิด เป็นการพูดถึงนะฮะศาล ว่าเราไม่อยากให้เราไม่อยากเห็นศาลเนี่ย จะต้องมาอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่าอะไรฮะตกต่ำ เราไม่อยากให้ศาลนะครับจะต้องถูกผู้คนประนามไปมากกว่านี้ เราต้องการเพื่อ พูดเพื่อเตือน นะครับเราต้องการติเพื่อก่อนะครับเราอยากเกิดมาแล้วเห็นศาลที่สง่างามเราอยากเห็นศาลที่ดำรงความยุติธรรม อย่างแท้จริงนะครับก็ มี ไอ โอ เข้ามาวันนี้ไม่ขอทานเลยครับนะครับก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ขอตอบโต้ นะฮะ พวกเราต้องการพูดแล้วก็เราต้องการบอกถึงศาล นะครับว่าเรา นะครับอยากจะเห็นศาลที่ทำงานด้วยความ มีมีความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมเสมอภาค แน่นอนครับ กิจกรรมวันนั้นนะอาอาจจะเป็นการ มีอารมณ์โมโห มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการชุมนุมมันต้องมีอยู่แล้ว นะครับ บางครั้งผมอาจจะเปรียบเทียบดูแล้วมันดูรุนแรงไป วันนั้นเหตุการณ์นั้นผมก็ได้พูดถึง เรื่องของกลุ่มพันธมิตรที่ออกมายึดสนามบิน นะครับผมก็พูดทำนองกับน้อยใจนะครับว่าทำไมทีพันธมิตรทีกปปส ยึดสนามบินนะครับปิดกรุงเทพนะครับทำไมศาลตัดสินแล้วผิดแต่ทำไมไม่มีการขัง นะครับมีการปล่อยตัวออกมาไม่มีการโกนหัวอะไรทั้งสิ้นแต่ทั้งทั้ง นะครับทั้งทั้งที่พวกเรานะครับฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนเนี่ยออกมาเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพออกมาเรียกร้องอนาคตของตัวเอง ทำไมกับ ถูกดำเนินคดีแล้วยังไม่พอฮะ เราทุกคนขอต่อสู้คดีแต่เราไม่ได้รับการประกันตัว นะครับมันก็เป็นการพูดนะครับเพื่อที่จะอธิบายให้สังคมให้ศาลเนี่ยได้เข้าใจ
ก่อนอะไรปฏิเสธอะไรต่างๆ
ก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาอยู่แล้วค่ะแล้วก็รอไปสู้คดีต่อไป
ของรุ้งก็คือปกตินัดมาเมื่อวานแต่เราก็เลื่อนมาวันนี้หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเมื่อวานมันเป็นวันกักตัววันสุดท้ายของหนูก็เลยโอเคเอาให้มันครบจริงๆไปเลยแล้วกันไม่อยากแบบว่า ไม่คนอื่นจะได้สบายใจด้วยก็เลยมาวันนี้ ก็หมดกักตัวพอดีก็เลยมาวันนี้ นะคะอันนี้หมายถึงการเคลื่อนไหวของเราหรือว่า อ๋อ คือในส่วนของการเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็ยังยืนยันเนาะในสามข้อเรียกร้องเหมือนเดิมนะคะส่วนแนวทางการเคลื่อนไหวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องนั่งคุยกันก่อนว่ามันมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเงื่อนไขตัวนี้ ถูกจะถูกตีความยังไงได้บ้างเพราะว่าการตีความเนี่ยมันกว้าง มันกว้างแล้วก็มัน มันอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลด้วยว่า ถ้าเรากระทำอะไรไปเนี่ยแล้วเขาจะคิดว่าเราผิดต่อเงื่อนไขหรือเปล่า นะคะซึ่ง ล่าสุดที่ผ่านมาที่เพน นายประกันเพนกวินไปไต่สวนเนาะเรื่องของประกันเพนกวินเนี่ยก็โอเคก็แปลว่ายังดีเรายังสามารถแสดงออกทางการเมืองได้เรายังแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเดิม นะคะเราสามารถโพสต์ข้อความใน Facebook ได้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ลองออกมาข้างนอกสักที ว่ามันว่ามันจะเป็นยังไง
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าเอมมี่ตั้งข้อสงสัยนะครับเรื่องของมาตรฐานมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีมาตรฐาน นะครับทำให้เขาเนี่ยโดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ก็โดนไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ต่อมาก็มีการแต่งเพลงแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเขาเขาก็อ้างว่าไม่มีมาตรฐาน ในขณะที่รุ้ง นะครับก็ปรากฏว่าได้แจ้งถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมพอแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเสร็จรุ้งก็บอกว่ายังคงเดินหน้า นะครับข้อเรียกร้องสามประการ นะครับและที่สำคัญก็คือหนึ่งในนั้นก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้แม่ของรุ้ง นะครับก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการชุมนุมไปยกหนึ่งแหละ นะครับคราวนี้รุ้งโดนเพิ่มเติมอีกในคดีเดิมที่เคยกระทำไว้และก็มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและได้รับเพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาก่อนหน้านี้ติดโควิด สิบเก้า ทั้งบ้านเลย นะครับ ส่วนไบรท์ นะในส่วนของชินวัตรเนี่ยปรากฏว่าศาลลงโทษจำคุกสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญาหลังจากที่ไปทำการปราศัย นะครับ ดูหมิ่นศาลที่หน้าศาลเลยนะครับเรียกร้องมีการปล่อยตัวเพื่อนๆเขาเนี่ยนะบอกปล่อยเพื่อนเรานะฮะศาลเรียกตัวมานะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าดูหมิ่นศาลตามที่คลิปแล้วก็หลักฐานเจ้าที่เจ้าที่ตำรวจเอามายืนยัน ปรากฏว่าเขาไปคราวนี้ในวันพิพากษานะครับเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะเขาพาครอบครัวพาลูกเล็กไปเลยไปแสดงต่อศาลว่าเขามีลูกเล็กเขาไม่อยากติดคุกปรากฏว่าศาลสั่งจำคุกสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญา ประเด็นในเชิงสังเคราะห์ นะครับถามว่าเรื่องนี้จบหรือยังหุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้ถึงแม้ว่าแกนนำจะได้รับการประกันตัว นะครับก็ยังจะไม่จบเกมยังคงดำเนินต่อไปคดีความที่คงค้างก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม คดีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วได้รับการประกันตัวออกมาก็ยังไม่จบ นะครับต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับคราวนี้ก็คงเห็นชัดขึ้น ส่วนรุ้งก็ยังไม่เข็ดนะครับเดี๋ยวก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาถ้าผิดเงื่อนไขถูกถอนการประกันตัวล่าสุดเพนกวินนะครับโพสต์ข้อความนะครับดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันปรากฏว่ามีคนไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและก็เป็นคนไปร้องต่อศาลศาลก็บอกให้ผู้ปกครองนะครับมาดูแลอีกรอบหนึ่ง ถ้ายังกระทำผิดอีกศาลก็จะถอนการประกันตัวล่าสุดเพนกวินก็เอาเรื่องของมาตราเรื่องของ การสวรรคตของรัชกาลที่แปดมาโพสต์อีกซึ่งเป็นข้อความที่เป็นเท็จ นะครับกลุ่มที่เรียกว่าป้องศูนย์ป้องกันเรื่องของการบูลลี่เนี่ยก็ไปแจ้ง ต่อปปทเนี่ยนะฮะดำเนินคดีกับผู้ที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดอีกเก้าสิบราย นะครับเพิ่มเติมนะก็เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการส่งสัญญาณว่าจะก่อการชุมนุมอีกรอบผมว่าม็อบเดินยากละสถานการณ์ลำบากละแกนนำทยอยติดคุกละ ส่วน ข้อสงสัยของเอมมี่ นะครับที่บอกว่ามาตรฐานของมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะผมเรียนให้ทราบนะเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีที่แจ้งข้อกล่าวหายากมาก นะครับแจ้งปุ๊บกระบวนการพนักงานมีการไปร้องพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนสอบสอบเสร็จ จะต้องส่งเรื่องไปให้อัยการไปให้อธิบดีกรมตำรวจหรือผู้บัญชาการสมัยก่อนนะนะตอนนี้ต้องไปให้อธิบดี อัยการเป็นผู้พิจารณานะครับให้ทางอัยการพิจารณาว่าคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะดำเนินคดีกับใครหรือไม่แล้วค่อยพิจารณาส่งศาลจากเดิมเนี่ยจะต้องส่งให้ผบตรนะครับยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องส่งให้อัยการทำการพิจารณาก่อน นะครับก่อนที่จะมีการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องจะดำเนินคดีกับใครไม่ดำเนินคดีกับใครโดยเจ้าที่ของรัฐเป็นผู้กล่าวหานะครับส่วนที่ประชาชนคนทั่วไปไปเจอหลักฐานเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของประชาชนคนทั่วไปที่นำหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าที่ก็จะเป็นผู้กล่าวหากับคนเหล่านี้เอง นะครับล่าสุดนะครับเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์กุข่าวนะครับเรื่องการอัปมงคลกล่าวหาว่ามีการสมรรคตจากสมศักดิ์เจียมเทียสกุลเครือข่ายปรากฏว่าเป็นของพรรคส้ม นะครับตอนนี้ถูกกวาดล้างถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะ แกนนำม็อบกำลังทยอยเข้าคุกคดีคงค้างเดิมก็โดนซ้ำซ้ำซ้ำ นะม็อบฝั่งเสื้อส้มอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากผู้ที่อยู่บงการอยู่เบื้องหลังตอนนี้โดนไป ทุกชุดทุกดอกทุกเม็ด นะครับบางคนเปลี่ยนท่าที จับตามองให้ดีฮะเรื่องนี้ยังไม่จบแกนนำถึงแม้ว่าจะรับการประกันตัวตอนนี้เป็นปรากฏการณ์ให้เราเห็นว่าคุกใกล้ตัวพวกเขาเข้าไปทุกทีแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบอกชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย